คนที่ถูกนินทาถ้าอ่อนแอมันเจ็บปวดมากนะ ถูกดุด่านินทาเนี่ยฆ่าตัวตายได้ก็มี หนีไปเลยอย่างพี่บุ๋มก็มี ประชดไปเลยก็มี และฆ่าตัวตายก็มีลูก งั้นเราอย่าใช้วาจาของเราไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคนอื่น พูดน้อยๆเรื่องของคนอื่นนะหรือไม่พูดเลยก็ไม่เสียมิตรภาพจริงไหมลูก ฝึกเถอะ คุณแม่นะขอบคุณเสียงนินทา นี่อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ทำยังไงกับคนที่นินทาคือเห็นใจ ยิ่งถ้าพูดในสิ่งที่เราต้องระวังมากขึ้นว่านี่ขนาดไม่ทำเขายังนินทาเลย เพราะฉะนั้นอย่าทำโดยเด็ดขาด คนที่อยู่ในสปอตไลท์ต้องรู้เลยว่าคุณต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่รู้ผิด ถึงจะรู้มากแต่รู้ผิด รู้ว่าอย่าทำสิ่งเหล่านี้ เพราะไม่ว่าคุณจะทำเป็นขบวนการหรืออะไรก็ตาม จะไม่มีผลกับคนจริง ทุกเรื่องจบ อย่าเจ็บนาน หรือเราอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ อ่ะมันมีความจริงอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าเจ็บจบเร็วๆ จะได้ไม่เจ็บนาน เข้าใจไหม อย่าดิ้นรน เหมือนงูเปื้อนครูด เราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นบ้าง แต่ไม่ที่ทั้งหมด แต่เรารู้สึกว่ามันมีขี้มาติดเรา เราก็ดิ้นป้องกันตัวเราไปเถียงเขาว่าไม่จริงไม่จริง ขี้มันก็กระเด็นออกไป ก็เหมือนงูเปื้อนครูด คนที่ผิดศีลผิดธรรมอ่ะ เวลามันต่อสู้มันจะเหมือนงูเปื้อนครูด อันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งยกตัวอย่างเลยนะ เฮ้ย ถ้าเราจริงบ้าง เราก็อย่าไปดิ้นเลย เราก็ยอมรับขอบคุณเขาที่เขาเตือนให้เรา อย่าทำ ให้อภัยเขาที่เขาพูดในสิ่งที่เราไม่ทำ แล้วกรุณาเขาอย่างลึกซึ้ง โดยการกลับมาสตาร์ทกับตัวเองว่าคุณอย่าทำอย่างนี้กับใคร เพราะคุณรู้ว่ามันทุกข์ ถูกไหม คนทำก็ทุกข์ คนถูกทำก็ทุกข์ คนที่นั่งนินทาคนอื่นก็ทุกข์ คนที่ถูกนินทาก็ทุกข์ สรุปแล้วเราไปทะเลาะกันแบบทุกข์ๆไปใส่มงกุฎอยู่ในนรกทำไม เนี่ยค่ะ ฝึกไว้